ซอฟเฟลแดนน่า so ร่นรณรงค์ส่งต่อความโผงใย,ยท้องเทวไทยปลอดภัยจากไข้เลือดออกซอฟเฟลรับรู้ถึงภัยเงียบที่คราชีวิตบุคคลเ,เป็นที่รักในครอบครัวเพิ่มขึ้นทุกป,ปีในปี2566พบผู้ติดเชื้อจไข้เลือดออกประมาณ150,000รายซึ่งในปี2567คาดว่าจะพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นอยู่ที่ประมาณ276,945รายเสียชีวิต280รายทั้งนี้คาดว่าปีนี้จะพบผู้ติดเชื้อสูงสุดของค่าเฉลี่ย5ปีย้อนหลังถึง3เท่าตัว โดยเหตุนี้ซอฟเฟลจึงไม่หยุดนิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการารณรงค์ป้องกันลดการสูญเสียโดยที่ผ่านมาได้มีการจัดกิจกรรมในอย่างต่อเนื่องเพื่อลดปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออกให้กับคนไทยอาทิโครงการารณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกระหว่างซอฟเฟลกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณาสุขจัดกิจกรรม Quality Moment with s ซอฟเฟลโมเมนต์ที่ดีไม่มีเฟลกับซอฟเฟลและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายทุกกิจกรรมตอบยาให้รู้ถึงอันตรายความรุนแรงของโรคไข้เลือด ออกที่ส่งผลให้เกิดความเสียหายจนถึงแก่ชีวิตโดยเฉพาะในช่วงฤดูข,ของการแพร่ระบาดของยุงลายผลิตภัณฑ์ซอฟเฟลยังคงมุ่งมั่นเดินหน้ารณรงค์ป้องกันขยายกลุ่มเป้าหมายไปยังผู้ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติสนับสนุนนโยบายการพัฒนาท่องเที่ยวรวมกับภาครัฐและภาคประชาชนเน้นย้ำท่องเที่ยววิถีไทยปลอดภัยจากไข้เลือดออกสวัสดีค่ะไข่หมูค่ะพะัชรธวีจากเพจเที่ยวแบบครูค่ะที่วันนี้ลูกไม่มาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะฝนจากบันทึกคนขี่เที่ยวค่ะค่ะคุณตินเราได้ใช้คนยังสาวเต็บ้างค่ะใช้มาตั้งแต่สมัยสาวๆตอนนี้ก็ยังสาวอยู่แม่ขอบคุณค่ะใช่ค่ะใช้มาน<ช><ช>ตลอดและใช้ตลอดไปนี่ไม่ได้เตรียมนลยนะใช่เพราะว่าหนึ่งคือไม่แพ้แบบโดนผิวแล้วแบบไม่แสบสบายแล้วเนี่ยฝนเนี่ยเป,เป็นแฟนตัวยงของกลิ่นส้มเลยเราพกตลอดเพราะว่า เวลาเราไปเที่ยวหน้าฝนหรือไม่หน้าหรือแม้แต่ถ้าไม่หน้าฝนเนี่ยไปเที่ยวในป่าโฮมสเตย์ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราสิ่งที่เราแบบหนีไม่ได้เลยคือเรื่องยุงคือเราต้องทําความเข้าใจนะว่าประเทศไทยมันเป็นแบบเมืองร้อนเมืองชื้นมันก็ต้องมีอยู่แล้วแล้วพอเราใช้ตัวนี้เนี่ยเราก็สบายตัวขึ้นแล้วก็ ไม่ต้องมาลำคาเรื่องแบบยุงมากัดเรื่องแบบ <Ừ. S 1> อะไรเงรี้ยแล้วก็ปลอดภัยไม่เป็นไข้เลือดออกด้วยใช่ส่วนแม่นะคะเป็นคนที่มีลูกดังนั้นก็จะห่วงเรื่องนี้มากเป็นพิเศษเด็กกะบางทีเขาไม่ชอบใช้อะไรที่มันเนอเนอเขาจะแบบที่งุญญ่นหงิดมากกว่าผู้ใหญ่แต่ว่าซอฟเฟลตัวนี้โดยเฉพาะเนี่ยกลิ่นนี้นะคะเนเชอรัลชอบมากๆมันจะมีความเย็นเย็นนิดนึงแล้วก็เด็กก็จะชอบฉีดด้วยค่ะอันนี้ใช้กันได้ทั้งครอบครัวมันเหมาะกับการเดินทางพกพาและยิ่งแบบไปเที่ยวหลากหลายสไตล์อย่างพวกเราอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่านอนรแแมสววยยๆก็เที่บ ทั้งโฮมสเตย์ทั้งธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะยิ่งฝนตกชื้นๆแบบเนี้ยมันก็มาพร้อมยุมงเย็นๆนี่ก็คือแบบนัดกันมาเลยแล้วก็ช่วยตัวนี้ช่วยได้ค่ะอ่าเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งลองตัวนี้ไปเพราะว่าแม่แนะนำแม่ไข่หมุกแนะนําชอบเลยค่ะเย็นผิวมากเหมาะกับแบบอากาศแบบอ้าวๆบ้านเราเนาะใช่สดชื่นด้วยเฟรชๆด้วยค่ะสถานการณ์บ้นไหนที่หยิบมาใช้บ่อยมากที่สุดตอนเย็นค่ะตอนเย็นแบบบางทีนั่งกินข้าวอยู่ริมน้ำหรือว่าไปพักแบบ ไปพักตามชุมชนอยู่กับหมู่บ้านแบบในป่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบอ่ามันจะมีแหล่งน้ําธรรมชาติหรื s, <S อว่าแหล่งน้ําแบบข้างบ้านอะไรอย่างเงี <K <K ้ยค่ะก็จะแบบมียุงเยอะใช่ไหมคะยิ่งแบบช่วงเย็นเย็นเนี่ยมาแล้วมาเหมือนนัดกันมาอารมณ์เหมือนนั่งแคมป์ปิ้งหรือว่าปิ้งหมูกระทะอยู่นั่นมาแล้วต่อให้เป็นโรงแรมนะคะถ่ายภาพเป็นโรงแรมหรือว่าเรานั่งทานข้าวอ่ะใกล้กับธรรมชาติแบบนี้ยุงมันก็มาได้ทุกที่จริงๆช่วยได้ค่ะ ่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกนะคะเราก็จะฉีดพอเย็นโพพเพยละโพเพยเราก็หยิบมาป้องกันให้ลูกก่อนอย่างเงี้ยคะ่ะซึ่งบางทีเด็กอาจจะไม่ได้ใส่กางเกงเาขายาวแขนยาวตลอดวันอยู่แล้วมันร้อนเนาะเราก็ฉีดเอาไว้ให้ก่อนเลยป้องกันอันนี้ก็สะดวกด้วยอ่าแบบครีมพกเอาไว้เราเราพกแบบติดตัวใช่ใส่รถไวทางทางทางนี้จะมีแบบกระเป๋าเดินทางกับใส่ในรถไว้ค่ะนี้ไวในเป้ไวในเป้แบบนนเป็นเป้ที่เอาไว้ใส่แบบกล้องโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีตลอดเลยค่ะ,คะ เราเราคุยกันแล้วว่าเราจะเราชอบคนละกลิ่นแบบไม่ได้ตีกันใช่ไม่แย่งกันใช่เนี่ยอย่างนี้คือฝนชอบตัวครีมมากเพราะว่าเออมาเป็นกลิ่นส้มด้วยแล้วก็มันเป็นมันมีมอยเร์ไรเซอร์ทำให้แบบผิวชุ่มชื่นด้วยก็เหมือนแบบกันยุงไปด้วยแล้วก็ได้บำรุงผิวไปด้วยยิ่งแบบช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยเราแบบใช้ใช้ใช้ร่างกายมาทั้งวันผิวเราแบบเผชิญกับมลภาวะมาทั้งวันแล้วมาเจอตัวนี้นะคะ ผิวมันชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็กันยุงได้ด้วยใช่ส่วนแม่ไข่ชอบอันนี้ค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบใช้สเปรย์แบบเพราะว่าฉีดให้เด็กกับเด็กไม่ไม่ชอบให้แบบเอาตัวเอามือไปลูบลูบครีมเท่าไหร่ถ้าอันนี้เหมาะกับคนมีลูกมากๆในการฉีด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 อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลิ่นมันจะมีความเย็นเย็นเฟรชเฟรชอีกนิดนึงติดไปไปจมูกหอมสดชื่นนกำลังโดอารมค์เรื่องไข้เลือดออกค่ะเกี่ยวกับไข้เลือดออกก็เที่ยวยังไงให้ห่างไกล ค่ะก็คืออย่างที่บอกว่าปัญหาเรื่องไข้เลือดออกเนี่ยฆ่าชีวิตคนไทยแบบเยอะมากต่อปีนะคะซึ่งเราป้องกันเอาไว้ดีกว่าไปรักษาทีหลังเพราะว่าพอมันเป็นแล้วเนี่ยมันรักษายากแล้วมันมันเหนื่อยมันมันต้องใช้เวลานานกว่าจะหายแล้วแบบร่างกายเราก็จะแบบกว่าจะฟื้นฟูได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราติดตัวป้องกันเอาไว้ดีกว่าอย่างเช่นซอฟเฟลเนี่ย มันมันปลอดภัยด้วยแล้วก็มันใช้ง่ายมันสะดวกด้วยจริงๆคืออยากให้ทุกคนแบบไปเที่ยวคือเราไปเที่ยวแล้วเนี่ยเราอยากกลับมาด้วยความแบบมีความสุขความประทับใจเนาะไม่ได้อยากกลับมาพร้อมโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบโพกเอาไว้นะคะมีมีเอาไว้ดีกว่าจะไปรักษาทีหลังค่ะเช็คเช่นเดียวกันเพราะว่า ตัวเราเองอยังเวลาเป็นอะไระเรายัางโอเคแต่ถ้าลูกเป็นอะไรนี่มันเป็นเรื่องใหญ่สําหรับคนเป็นแม่มากๆเลยค่ะแล้วก็ไข้ได้ออ,อกม,มันไม่มีวัคซีนฉีดเนาะม,มันไม่เหมือนไข้หวัดใหญ่ที่ยังพอทุเราได้พอเป็นไข้หวัดไข้เลือดออกเนี่ยมันสําหรับแม่แล้วคือแบบเหมือนใจจะขลอนทรมา,านะามามดังนั้น,นยพกทุกบ้านควรมีค่ะไม่ว่าจะพกป้องได้ทั้งครอบครัวจริงคุณพ่อคุณแม่และก็สําคัญคือลูกหลักของเราค่ะเราไม่อยากให้แบบแม้จะป่วยสักนิดนึงเลยใช่ค่ะ สุดท้ายอยากให้ฝากเต็ตละคนแล,นแลน้วก็ฝาเฟลค่ะคอ่ะคนอ่ะ,ค,อะค่ะ,คะก็ยังไงฝากติดตามเพจบันทึกคนขี้เที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ทุกช่องทางเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเราต้องเป็นห่วงต่อให้เราจะไปเที่ยวไปมีความสุขยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยสุขภาพของเราต้องมาก่อนนะคะอย่าลืมป้องกันไข้อดออกด้วยการพกอฟเฟลเอาไว้ติดตัวนะคะค่ะ เช่นกัน,นะคะ่ะของแม่ไข่นะคะก็ติดตามได้ที่เพจทเที่ยวแบบกรูนะคะก็ไก่ดูดอูดดดดดดนะทั้งทาง Facebook แล้วก็ t i k t o สร์ทั้งทางอื่นด้วยค่ะฝากด้วยค่ะแล้วก็เหมือนน้งองฝนเลยทุกการเดินทางของเราอะ่ะมั่นใจแล้วก็ปกป้องคนที่คุณรักได้ด้วยซอฟต์เฟลค่ะ